ไม่ลืมบุญคุณ ควัก ยี่สิบ ล้านให้ครูเพลง อาณาจักรตั๊กแตน ชลดา ขนหน้าแข้งไม่ร่วง ปีเดียวถอยรถหรูป้ายแดง สาม คัน ที่ผ่านมา ตั๊กแตน ชลดา พบพร ภาคิน เป็นศิลปินที่มากับเรื่องราวความสำเร็จใหม่ๆต่อเนื่อง โดยล่าสุดเธอได้เผยภาพรถของตัวเองที่เพิ่งซื้อ พร้อมเลขทะเบียนและข้อความดักทางคนที่คิดจะซื้อเลขทะเบียนรถ ตั๊กแตน ชลดา ถอยรถใหม่ป้ายแดง ลั่นขนเงินขนทองใช้สำหรับงานสวน คอหวยแห่ส่งเลขเด็ดงวดนี้ ปักหมุดที่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่สอง สองสี่ สี่สี่ โดยตั๊กแตน ชลดาโพสต์เฟซบุ๊กว่า ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะลูก รถใช้งานในสวนภาคิน เงินร้องเพลงคอนเสิร์ตหมดไปกับการทำสวนนี่แหละ เจ้าภาพผ่านมาเห็นรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง จ้างเด้อจ้างเด้อ กลางวันทำสวน กลางคืนร้องเพลงได้ ไม่มีผลต่อการทำงานจ้า ลองนั่งรถใหม่ป้ายแดงโตโยต้ารีโว รถข้างในกว้างขวางนั่งกันสี่คนเหลือๆ บรรทุกของได้เยอะ ตอบโจทย์การใช้งานในสวน พายายยวนนั่งชมวิวไปหนึ่งรอบ แอร์เย็นเจี๊ยบ และในโพสต์ดังกล่าว ตั๊กแตนก็มากับข้อความว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ ลุ้นกันเอาเองเปิดให้ดูแล้วเนี่ย ถ้าบ่ถูกก็ตัวใครตัวมัน แต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ตัวของตั๊กแตน ชลดา มีผลงานเพลงออกมาถึง สิบหก ซิงเกิลในลิขสิทธิ์ตัวเอง ซึ่งพอเปิดปีใหม่ไม่กี่วัน เธอก็ปล่อยเพลงดราม่า กอด ที่เพิ่งทะลุล้านวิวออกมาให้แฟนๆได้ฟังด้วย รวมถึงเป็นที่พูดถึงจากการแสดงในละคร โปงลางฮักซอนออน